สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยนะครับวันนี้นะครับผมเอาเหรียญหลวงปู่มิ่งวัดกบนะครับปี สองพันห้าร้อยเก้า นะครับเป็นเนื้อทองคำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวนะครับจะเป็นเนื้อทองคำนะครับมูลค่าตลาดนะครับราคาเนี่ยหลักหมื่นปลายถึงแสนต้นนะครับ ทางร้านนะครับก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระถึงที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้าส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าหรือไม่ถ้าท่านลูกค้าจะโทรมานะครับผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตกันครับสังเกตแรกนะครับที่ผมดูนะครับผมจะดูนะครับบริเวณหูตรงนี้นะครับจะมีเส้นแตกนะครับเป็นขีดนะครับอ่ายื่นออกมานะครับข้างๆผมนะครับบริเวณตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่นี่นี่ อ่าตรงนี้นะครับเห็นไหมจะมีเส้นนะครับนูนๆนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ อ่านี่นี่ผมตะแคงให้ดูนะครับบริเวณตรงเนี้ยจะมีเส้นนูนๆนะครับผมบริเวณข้างผมแล้วตรงเนี้ยเขาจะมีช่องไฟนะครับ อ่าเป็นพื้นเรียบๆนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะ อ่าตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับบริเวณตรงนี้นะครับจะมีขีดนะครับหลายๆขีดนะครับอ่าบนพื้นนะครับคมๆเลยนะครับอ่าอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่นี่นี่ อ่าเนี่ยครับเห็นไหมจะมีช่องนะครับเป็นขีดนะครับเนี่ยคมๆนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ อ่าเนี่ยครับหนึ่ง สอง สามนะครับคมๆแบบนี้นะ อ่าตรงนี้นะครับบริเวณตรงนี้นะอีกหนึ่งจุดนะครับอ่าแล้วเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปครับผมก็จะดูนะครับบริเวณวอแหวนนะครับคำว่าวัดนะครับมุมล่างฝั่งขวานะครับจะมีขีดนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับอ่ายื่นมาเป็นตำหนิในแม่พิมพ์นะครับผมอ่านี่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  อ่าตรงนี้นะครับนี่นี่นี่เห็นไหมจะมีขีดนะครับเนี่ยผมตะแคงให้ดู อ่าเนี่ยครับจะมีขีดตรงนี้นะครับหนาๆนะครับคมๆขึ้นมาอยู่บริเวณตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมก็จะดูนะครับตรงมุมนะครับล่างนะครับฝั่งซ้ายตรงนี้นะอ่าตรงฐานตรงนี้จะมีเส้นแตกนะครับอ่าอยู่บริเวณตรงนี้นะครับนี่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 อ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนะครับ อ่าเห็นไหมจะมีเส้นแตกนะครับนี่หนาๆหน่อยนะครับแต่คมนะครับอ่าแต่ตรงเนี้ยนะครับเส้นด้านล่างเนี่ยครับอ่าเขาจะตื้นหน่อยนะครับบริเวณตรงนี้นะแต่เส้นแรกเนี่ยเขาจะคมนะครับนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญเลยนะอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมก็จะดูนะครับจะมีเส้นแตกนะครับบริเวณตรงนี้นะครับอ่าเส้นแตกคมๆนะครับนี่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 อ่าตรงนี้นะครับบริเวณตรงนี้นะอ่าเราเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่นี่นี่ อ่าเนี่ยครับจะมีเส้นแตกนะครับสองเส้นนะครับอยู่บริเวณตรงเนี้ย นะครับเป็นขีดเลยนะครับคมๆเลยนะ อ่าลอยขึ้นมาเลยนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะครับหูเจาะกันนี่นี่นี่ อ่าหูเจาะนะครับด้านหน้าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับพื้นผิวเหรียญกันนะครับ อ่าพื้นผิวเหรียญนะครับผมในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นรุ่นนี้นะครับจะเป็นรอยเหนอะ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 นะครับอาจจะมีเส้นกระจายกระจายลักษณะแบบนี้นะครับตัวหนังสือเขาเนี่ยจะคมนะครับผม อ่าตรงนี้นะครับนี่นี่คือพื้นนะครับบริเวณนะครับมุมฝั่งซ้าย อ่าเนี่ยครับ อ่ามีแบบนี้นะครับผมยินดีรับเช่านะครับอ่า คมๆแบบนี้นะครับราคาเนี่ยหลักแสนต้นนะในในความเข้าใจของผมนะครับผมยินดีรับเช่านะครับ อ่าตรงนี้นะครับพื้นมุมล่างตรงนี้นะครับเนี่ยเขาจะเป็นนะครับเป็นวงเดือนนะครับตื้นๆลักษณะแบบนี้นะครับแล้วเส้นพวกนี้ก็เป็นองค์ประกอบในการพิจารณาได้เช่นกันนะครับ อ่าจุดสังเกตนะครับที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณานะครับผม อ่าเป็นตำหนิในแม่พิมพ์นะครับนี่นี่อันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมฝั่งขวานะครับ อ่าตรงนี้นะครับพื้นเนี่ยมุมฝั่งขวานะด้านบนนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับบริเวณนะครับใบหน้านะครับทุกท่าน อ่าใบหน้านะครับต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่าใบหน้าเหรียญรุ่นแรกนะครับนี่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 อ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับบริเวณจุดสังเกตด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับที่ผมดูนะครับผมก็จะดูนะครับบริเวณตรงนี้นะครับอ่าอักขระตรงนี้นะครับจะมีเส้นแตกเป็นแฉกนะครับอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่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  อ่าตรงนี้นะครับนี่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 จะมีเส้นแตกนะครับเป็นแฉกคมๆแบบนี้นะครับ อ่าคมๆแบบนี้เลยนะจุดแรกนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับอักขระตรงนี้นะครับจะมีเส้นแซมนะครับอ่าข้างๆตัวอักขระตรงนี้นะครับในแม่พิมพ์นะอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่นี่ อ่าเนี่ยครับเห็นไหมจะมีเส้นแตกนะครับข้างๆเนี่ยอักขระตรงนี้นะครับ อ่าเฉียงเฉียงขึ้นมานะครับเป็นขีดนะครับนี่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 บริเวณตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตถัดไปผมก็จะดูนะครับบริเวณนะครับมอมาตรงนี้นะครับอาจจะมีขีดนะครับยื่นออกมาแต่ไม่จดขอบบริเวณตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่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  อ่าบริเวณตรงมอม้าตรงนี้นะครับเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับเป็นขีดนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ นี่นี่นี่คมๆยื่นออกมาบริเวณตรงนี้นะหนึ่งจุดนะอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมก็จะดูนะครับบริเวณนะครับสระอีนะครับตรงนี้นะครับอ่าตรงในสระอีเนี่ยนะครับเขาจะไม่ตันนะครับอ่าเขาจะมีหลุมนะครับช่องไฟอยู่ด้านในนะครับอ่าแล้วก็มีขีดนะครับบริเวณตรงนี้นะอ่าแต่ว่ามีไม่จดขอบนะครับอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่นี่นี่ อ่าบริเวณนะครับสระอีตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับเขาจะไม่เขาจะไม่หนานะครับเขาจะมีร่องนะครับอยู่ด้านในนะครับแล้วก็สระอีเนี่ยเขาจะไม่จดขอบแบบนี้นะ อ่าในความเข้าใจของผมนะครับนี่นี่นี่อยู่บริเวณตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปก็จะดูนะครับบริเวณนะครับตรงนี้นะครับจะมีเข็มเล็กๆนะครับยื่นออกมานะครับเป็นขีดเล็กๆนะอ่าตรงนี้ด้วยนะครับสองจุดนะครับอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่นี่นี่ อ่าเนี่ยครับจะมีขีดนะครับเล็กๆเนี่ยยื่นออกมานะครับบริเวณตรงนี้นะครับ อ่าถ้าใส่สวยเนี่ยเขาจะคมแบบนี้นะอ่าบริเวณตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดเราเราไปไล่นะครับบริเวณนะครับหูเจาะกัน อ่าหูเจาะด้านหลังนะครับเนื้อทองคำนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ อ่าตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปไล่นะครับพื้นผิวเหรียญนะครับ อ่าถ้าเป็นทองคำนะครับกับเนื้อเงินเนี่ยส่วนใหญ่นะครับจะมีจานลักษณะแบบนี้นะ อาจจะมีจานลักษณะแบบนี้นะครับนี่นี่นี่รอยจานนะจะเป็นแบบนี้อ่าเดี๋ยวเราไปไล่นะครับพื้นนะครับพื้นเนี่ยในความเข้าใจของผมนะครับพื้นรุ่นนี้เขาจะไม่ตึงมากนะครับเขาจะเป็นรอยเหนอะๆนะครับ อ่านี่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 เขาจะเป็นรอยเหนอะๆลักษณะแบบนี้นะครับนี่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 เห็นไหมเป็นรอยเหนอะเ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 นอะแบบนี้นะครับอ่าตรงกลางเนี่ยอาจจะมีรอยตึงๆบ้างนะครับแต่ด้านข้างเนี่ยนะครับเขาจะเป็นรอยเหนอะๆแบบนี้ นะครับผม อ่าอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมฝั่งซ้ายนะครับด้านล่างนะครับอ่าไล่ไปทีละครึ่งเหรียญนะครับพื้นนะครับพระนะครับเหรียญเนี่ยจะมีองค์ประกอบในการพิจารณาและประกอบการตัดสินใจเช่นกันนะครับ อ่าในความเข้าใจของผมนะครับจุดจุดตำหนิเนี่ยเป็นจุดตำหนิเบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง นะครับผมมีแบบที่ผมบอกผมรับเช่านะครับ อ่านี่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  อ่าอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมฝั่งขวานะ อ่าพื้นนะครับมุมฝั่งขวานี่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  อ่าตรงนี้นะครับ อ่าเม็ดไข่ปลานะครับก็จะเป็นลักษณะเม็ดไข่ปลาแบบนี้นะแล้วก็จะมีเสี้ยนนะครับกระจายกระจายในช่องพวกนี้นะครับอ่าเป็นธรรมชาติของเหรียญนี้นะ อ่าอันนี้ก็ด้านด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราไปไล่นะครับด้านข้างกันตัดนะครับด้านข้างนะครับบริเวณหูฝั่งซ้ายนะครับอ่าจะเป็นตัวตัดลักษณะแบบนี้นะอ่าเดี๋ยวผมจะเลื่อนนะครับด้านบนนะครับฝั่งซ้ายนะครับมุมเฉียงนะครับนี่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  อ่าตัวตัดด้านบนนะครับจะเป็นตัวตัดลักษณะแบบนี้นะ อ่าตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับตรงกลางนี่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  อ่าตรงกลางนะครับ อ่าตัวตัดนะครับจดจำให้แม่นนะครับลักษณะการตัดเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะ อ่าการดูพระนะครับดูดูหลายองค์ประกอบนะครับทั้งด้านข้างนะครับพื้นผิวเหรียญด้านหน้าด้านหลังเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับ อ่านี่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  อ่าตรงนี้ก็คือมุมนะครับมุมล่างนะครับฝั่งซ้าย อ่ามุมล่างฝั่งซ้ายนะครับนี่นี่ตัวตัดจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับมุมฝั่งขวานะครับด้านบนนะครับ อ่าบริเวณหูนะครับก่อนนี่นี่นี่บริเวณหูนะครับแล้วก็จะเลื่อนลงมานะครับนี่ อ่าบริเวณด้านบนนะครับฝั่งเฉียงนะครับมุมฝั่งขวา อ่าตรงนี้นะครับเราผมจะเลื่อนลงมานะครับ อ่านี่นี่นี่ตรงกลางนะตรงกลางมุมฝั่งขวานะครับ อ่าตรงนี้นะอ่าเราผมจะเลื่อนมาเรื่อยๆนะครับนี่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  อ่าตรงนี้นะครับ อ่าอันนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับมุมล่างนะครับฝั่งขวา อ่าตรงนี้นะมุมล่างนะครับฝั่งขวานี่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  อ่าตรงนี้นี่นี่นี่คมคมแบบนี้จำตัวตัดให้แม่นๆนะครับตัวตัดความคมแบบนี้นะ อ่าลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับผมอ่าการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมในรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องยินดีรับเช่าพระนอกสถานที่ถ้าท่านลูกค้านะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าหรือไม่ถ้าท่านลูกค้าจะโทรมานะครับผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าเรารักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ